สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจสจะมาพูดถึงเรื่องกล้ามเนื้อหน้าท้องแยกค่ะ เพราะว่าเจสว่าหลายๆ คนคงจะเป็นห่วงหลังจากที่คลอดน้องแล้วเนี่ยมีคำถามเยอะมากเลยว่าจะกลับมาเล่นหน้าท้องได้ปกติเมื่อไหร่หรือว่าเล่นหน้าท้องท่าไหนที่มันไม่ทำให้หน้าท้องเรายิ่งแยกไปมากกว่าเดิมไหมหรือว่าแต่จริงๆแล้วบางคนนะคะคือคลอดไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็จริงแต่ว่าหน้าท้องก็ยังไม่กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยท่าที่เจสจะมาสาธิตให้ดูในวันนี้นะคะที่จะเอามาเล่นพร้อมๆกันเลยมันจะช่วยทำให้หน้าท้องเราเนี่ยยุบได้มากขึ้นค่ะแล้วก็จริงๆแล้วคือมันเป็นผลจากการที่เราท้องแล้วเราเหมือนแบบถูกแรงดันจากข้างในท้องเราอะค่ะออกมามากขึ้นมันก็เลยทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยแยกเปิดออกแล้วสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้มันกลับเข้ามาได้เหมือนเดิมอะค่ะก็คือหลักการหายใจก็คือมันจะต้องทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนในคือใต้กล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนนอกของเราอีกทีหนึ่งอะค่ะแข็งแรงมากขึ้นเวลาที่เราจะทำให้ส่วนนี้แข็งแรงมากขึ้นมันจะเกี่ยวกับการหายใจค่อนข้างเยอะค่ะกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนในนะคะจะเรียกว่า TVA transverse abdominal นะคะ คือจะแปะรูปไว้ให้ดูแล้วกันนะคะว่ามันเป็นยังไงคือมันจะเป็นรูป <laughs> วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะพูดไม่รู้เรื่องมันจะเป็นรูปคอเซ็ตนะคะที่ครอบทั้งแต่ข้างหน้าไปถึงข้างหลังเลยแล้วก็มันเกี่ยวกับกล้ามเนื้อที่อยู่ตรง spine ของเราด้วยก็คือกระดูกสันหลังนะคะแล้วก็ pelvic floor กล้ามเนื้อที่เราใช้เวลาเราขมิบหรือว่าเราอั้นฉี่นั่นเอง พวกนี้ค่ะคือถ้าพวกนี้มันจะช่วยทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะเจสจะทำคือจะสาธิตให้ดู1รอบนะคะใครคือจะไปทำกันมากกว่า1รอบก็ได้ก็คือ2หรือว่า3รอบก็ได้แต่ว่ามันเป็นทั้งหมด6ท่าเจสว่าคือแค่6ท่า1รอบต่อวันคือเจสว่าค่อนข้างโอเคเลยค่ะคือจะทำให้แบบ หายใจได้ถูกต้องด้วยอะไรด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีสมาธิจริงๆค่ะเวลาที่ทำเรามากันที่ท่าแรกเลยนะคะท่านี้จะว่าหลายๆคนคงจะรู้จักกันเพราะว่ามันเป็นท่าที่แบบเล่นในโยคะด้วยอะค่ะ ก็เราจะมาอยู่ในท่านี้นะคะ all four เลยข้อมือนะคะกับหัวไหล่เป็นแนวตรงเดียวกันเลยนะคะหัวเข่ากับสะโพกก็เช่นกันนะคะเราจะ โก่งตัวขึ้นนะคะหายใจออกนะคะ หายใจเข้านะคะเวลาที่หายใจนะคะหายใจให้เต็มท้องเลยนะคะ แล้วก็หายใจออกโก่งตัวขึ้นนะคะแล้วก็บีบ เกร็งท้องมากๆนะคะให้รู้สึกว่าเหมือนดึงสะดือไปที่กระดูกสันหลังเลยนะคะ หายใจเข้าเราจะทำกัน10ครั้งนะคะ ออกเกร็งหน้าท้องมากๆเลยนะคะ เข้า ออก อย่าลืมหายใจให้ถูกนะคะ หายใจเข้านะคะ หายใจออกนะคะ ให้หมดท้องเลยนะคะ ดึงสะดือขึ้นมาที่หลังเยอะๆ 7 ครั้งแล้วนะคะ ใจเข้า ออกให้หมดท้องเลยนะคะ 8 ครั้ง อีก 2 ครั้งเท่านั้นนะคะ ออก ใจเข้า ครั้งสุดท้ายนะคะ หายใจออกให้สุดแล้วบีบหน้าท้องออกมาเยอะๆเลยนะคะ หายใจออกให้หมดลมเลยนะคะ โอเค ท่าต่อไปนะคะ เราจะอยู่กันที่ท่านี้เหมือนเดิมนะคะ เราจะหายใจเข้านะคะ ตอนนี้เลย แล้วก็หายใจออกเขม่วพุงนะคะ ค่อยๆยื่นมือออกไป เราจะทำกัน 10 ครั้งนะคะ นี่ครั้งที่ 1 นะคะ หายใจเข้า สลับแขนนะคะ หายใจออก เข้า ออก เข้า ออก เข้า ออก เขม่วท้องด้วยนะคะ เข้า ออก เข้า ออก เข้า ออก เข้า หลังไม่แอ่นนะคะ ออก ทำช้าๆไปพร้อมกับเจสเลยนะคะ ครั้งที่ 8 แล้วนะคะ ต่อไปครั้งที่ 9 นะคะ เข้านะคะ ออก เขม่วท้องมากๆนะคะ เข้า ออก โอเค ถ้าต่อไปนะคะ เราจะมานอนลงกับพื้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เราจะสไลด์เท้านะคะ ไปข้างหน้า แล้วเราจะหายใจออกตอนสไลด์เท้าลงไปนะคะ สลับข้างกัน 10 ครั้งนะคะ อันนี้ครั้งที่ 1 นะคะ หายใจเข้าลึกๆเลย หายใจออกค่อยๆสไลด์เท้าออกไปนะคะ หลังนะคะติดพื้นเสมอ หายใจออกแล้วก็เขมวพุงนะคะ ให้ดึงสะดือมาที่สันหลังเลยนะคะ เข้า ออก เข้า ออก พยายามกดหลังลงกับพื้นนะคะ เขมวพุงเยอะๆเลย หายใจเข้าให้เต็มท้องนะคะ หายใจออกนะคะ เขมวสะดือเยอะๆเลยค่ะ ครั้งที่9นะคะ ใส่เข้า ครั้งสุดท้ายนะคะ ค่อยๆเลื่อนขาออกไป 10 กดหลังลงกับพื้นเขมวพุงลงเยอะๆนะคะ หายใจออกให้หมดท้องเลย โอเค ท่าต่อไปนะคะ ยังนอนอยู่อย่างนี้เลยนะคะ ยกขาขึ้น2ข้างนะคะ เราจะค่อยๆหย่อนขาลงทีละข้างนะคะ เวลาที่หย่อนขาลงก็คือหายใจออก หลังยังกดติดกับพื้นอยู่เสมอนะคะ หลังจะไม่มีรอย มันจะไม่มีโค้งเลยนะคะ พยายามเขมวท้องนะคะ ให้รู้สึกว่าเขมวท้องเหมือนเราจะดึงกางเกงขึ้นมานะคะ ไปค่ะ หายใจออก เข้า 10 ครั้งเหมือนเดิมนะคะ ออก เข้า ออก เขมวพุงนะคะ ตอนหายใจออก เหมือนจะให้เรารู้สึกว่าดึงสะดือไปที่สันหลังเยอะๆเลย กดหลังลงกับพื้นค่ะ โอเค 10 ครั้งนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยยังนอนอย่างนี้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีลูกบอลนะคะ สามารถใช้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เอาหมอนมาวางไว้ก็ได้นะคะ เราจะ glute bridge กันนะคะ นอนท่านี้เหมือนเดิมเลย แล้วเวลาที่ดันขึ้นนะคะ คือดันขึ้นด้วยส้นเท้านะคะ แล้วตอนที่ดันขึ้นให้เอาเข่าบีบลูกบอลนะคะ หายใจออก ดึง เกร็ง หน้าท้อง ดึงสะดือไปที่สันหลังเยอะๆเลยนะคะ บีบก้นเยอะๆ บีบลูกบอลที่อยู่ตรงกลางนะ หายใจออกให้หมดลมเลยค่ะ หมดลมในท้องนะคะ แล้วก็ค่อยๆหย่อนก้นลงหายใจเข้า เราจะทำกัน 10 ครั้งนะคะ ใจเข้านะคะ หายใจออกค่ะ บีบลูกบอล หายใจออกค่ะ บีบลูกบอลเขมวพุงนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใจเข้าลึกๆ 10 โอเคค่ะ ขอดูโพยนิดนึงนะคะ <laughs> ลืมแล้วนะคะ โอเค ต่อไปจะเป็น ขอเก็บลูกบอลกันนะคะ side lunge ไม่ใช่ side lunge side hip นะคะ คือแค่ hold ไว้เฉยๆนะคะ วางเข่าไว้อย่างนี้เลยนะคะ กับพื้น หัว ไหล่กับข้อศอกเป็นแนวตรงกันนะคะ หัวเข่ากับข้อศอกก็เป็นแนวตรงกันเช่นกันนะคะ จัด alignment ตัวเองดีๆนะคะ โฮท่านี้เอาไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ไหวเอามือมาจับข้างหน้าไว้ก็ได้นะคะ ช่วยพยุงตัวอีกทางหนึ่ง เวลาที่หายใจออกนะคะ เหมือนเดิมเลย พยายามเกร็งหน้าท้องเยอะๆ เราจะมาทำกัน10ลมหายใจนะคะ ต่อข้างค่ะ ใจเข้านะคะ หายใจออก เหมือนเวลาที่ตอนที่หายใจออกนะคะ พยายามให้ดันเอวขึ้นเล็กน้อยนะคะ บีบหน้าท้องเยอะๆนะคะหายใจออก 3 4เกร็งหน้าท้องเยอะๆเลยค่ะ 5 6 7เกร็งหน้าท้องเยอะๆนะคะ 8 9 10โอเคเปลี่ยนข้างนะคะ ด้านขวา เหมือนเดิมเลยค่ะ ข้อศอกกับหัวไหล่ตรงกัน หัวเข่ากับข้อศอกก็ตรงกันเหมือนกันนะคะ เอามือเท้าเอวนะคะ หายใจเข้านะคะลมเต็มท้อง หายใจออกเกร็งหน้าท้องมากๆนะคะ 2 1 4 2พยายามจับตรงที่หน้าท้องเราไว้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราหายใจออกลมหมดท้องไหมเขมวพุงเยอะๆด้วยนะคะ3 4 5 6 7 8 9เขมวท้องเยอะๆค่ะ10โอเคจบแล้วค่ะ ยังไงก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะขอโทษในความพูดไม่รู้เรื่องในตอนแรกด้วยนะคะสงสัยจะเหนื่อยมากค่ะวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะยังไงคุณแม่ที่หน้าท้องแยกนะคะลองทำอาทิตย์ละสัก 2-3 ครั้งก็ได้ค่ะมันไม่มีคำว่าสายเกินไปค่ะถึงจะคลอดน้องมานานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามทำแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านในของเราให้แข็งแรงเสมอนะคะแล้วหลังเราก็จะหายปวดหน้าท้องเราก็จะหายแยกเวลาที่ ทำกิจกรรมอะไรนะคะจะรู้สึกเลยค่ะว่ามีพลังแล้วก็รู้สึกว่าแข็งแรงมากขึ้นด้วยค่ะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ